สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ สิพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศ สาวใบเฟิร์นก็ขอกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อสาวใบเฟิร์นยามสายๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เฮือนใกล้ๆ เฮือนสาวใบเฟิร์นนี่ เพิ่นมีบุญแจกข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะติดกับเฮือนสาวใบเฟิร์นเนาะ ตอนนี้กะคนค้าคนขายกะแซวๆ อยู่หน้าเฮือนหน้าบ้านของสาวใบเฟิร์นนี่เนาะ น้องบิวตี้เที่ยวแต่ซื้อขนมแต่เช้าๆ ผู้ซื้อก็บ่ได้กินดอกเนาะ ซื้อแล้วกะให้หมู่กินแล้วกะเด่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้กะ เมื่อคืนนี่สาวใบเฟิร์นก็นอนเฮือนอันในเนาะ เมื่อคืนนี่กะแม่ตู้เพิ่นไปนอนเฮือนใหม่ หรือว่าฮ้านค้าบ่าวเตียงหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกะเมื่อวานนี่ขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะ หรือว่าฮ้านค้าบ่าวเตียง ก็ดีใจหลายเนาะ ที่ความฝันบ่าวเตียงเป็นจริงพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายหยังแน่เนาะ ขายเป็นข้าวต้มขนมบ่ หรือว่าขายปลากระป๋องบ่าวเตียงหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าใผสนใจปลากระป๋องบ่าวเตียงก็ติดต่อบ่าวเตียงได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งน้องบิวตี้กันเลยเนาะ เพิ่นอยู่หน้าบ้านเพิ่นได้เนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซวๆ อยู่เนาะ เต็มเบิด คนค้าคนขายข้างนอกพุ้นเนาะ
คนก็มาเลย มี
สบายดีด้วยหา สบายดี น้องงามแท้นี่ บ่ เจ้าเป็นลูกไผนี่ บ่นาง เจ้าชื่อหยังอันนี้
บอกนะแม่
แล้วกันบาด บ่จักแม่ทำบาด แม่เจ้าชื่อหยัง อาอาย ไผมัดผมให้เจ้าน่ะ สบายดีด้วยหา ทุจ้าด้วยหา จ้าเถอะ เขิน เขิน สาวน้อยเขิน พุ้นน่ะ บิวตี้อยู่ในเฮือนพุ้น ไผมัดผมให้ตัวน่ะงามแท้ บ่ ไผมัดผมให้เจ้างามแท้อันนี้ เฮ้ยจ้ะ ทุจ้าด้วยหา <laughs> สบายดีด้วยหา แล้วสบายดีค่ะ กำลังเทศน์อยู่ตอนนี้เนาะ ย่อข้าวเที่ยง โอ้ ย่อมาเลยนะ เทศน์ทางนั้น เทศน์ทางนี้ย่อมาแล้ว โอ้ กินปลากระป๋องบ่าวเตียงนะคะ
ย่ามเนี่ย เตียงย่ามมาถั่วไปเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดไปปะ เจ้าจ้ะ กินข้าว กินข้าว มังนาวอยู่ในตู้แล้วปะ ผักอยู่ในตู้
โอ้ย กินก็ห่วงไม่ เอ้า
ใครมีมังนาว
อีเจ้าขอแก้ว
เอ้ย ว่าหรอก
ฉันจะขึ้นเพิ่นว่าไป ฉันว่าบ่มีมึงนั่งเพิ่นว่า บ่แล้ว เขาเรียกเกิดแล้วเนาะ
คือบ่ บ่คือ เวียง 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 ทุจ้าหน่อย สบายดีอยู่ มีได้เงินน่ะ
สบายดีไหม
แล้ว บ่ให้ขนมกินขนมบาดนี่ ยังไงค่ะ กินไปหามข้าวนะ มา อันนี้ค่ะ ลูกไผค่ะนี่ บ่ แม่จะซื้อยังน่ะ แล้วบ่จักอีกบาดนี่ ได้แม่ก็ไปแต่ไทย ปะแตะลูกไว้ จำบ่ได้บาด นี่หำของไผ เกิดในตู้บ่ ปิ้งไก่เด้ คือมีอยู่ หาเลี้ยงไม่เปล่า ป้าไปตู้หัวมา ผู้น้องข้างนอกเฮือน นอกหัวนะ คนค้าคนขาย ทางพี้ก็มีเนาะ ทางอันน่ะเฮือนอันเจ้าของบุญนั่นก็มี เพิ่นกำลังเริ่มมาขาย บิวเอ้ย หาน้องบิวดี้ เห็นมาลูก เห็นมา เฮ้ย ดูจ้าเพิ่นเทศน์เด้ ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งปะ ไปนมมือปะ ปะลูกหล่ะปะ มานมมือกัน นมมือกัน ดูจ้ากัน เอาไปเกิบนั่น เกิบนั่น แล้วบิวดี้บ่ทูจ้าเลย บ่น่ารัก เสือบยังติดน่ะ ขี้แอะบ่นะ เบอร์เท่าไหร่แล้วตัวน่ะเตี้ย หยอง หยองเอ้ย ไผซื้อให้เจ้านะ ป้า ป้าอะไร
ป้าอะไร
ไปไหน คุณกัน แดดแท้ จังไหนกัน มาพี่ลูก มา ไปพี่ เฮ้ย มันเป็นหยัง ขี้ดิน โอเค มา มา แม่ถอดออก แม่ขอออกก่อนเด้อ ขี้ดิน ขี้ดิน ขี้ดินติดเกิบ อ่ะ ซับใส่ลูก เอาไป มันแหลกซะก่อนแหละ เอ้ย เกมแตกคักแท้ ทุจ้าป้าลุงกันลูก เอ้า รถที <laughs> วุ่น เอาทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้า อ้าว งามแท้ อ้าว งามแท้ อ่ะ วิด ขี่หัวนางวิว ขี่หัวนางวิว โอ้โห เเออ กี่มาแล้ว กี่มาแล้ว ไอ้เวียงมา ไอ้เวียงมา ทูจ้าก่อนค่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน เร็วเร็วเร็ว หามา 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 โอ้ ลงกันเลยอะ เอามา เอาแม่ไปซื้อขนมให้อีกได้นี่ ไป นี่กันเถอะเลย ทูจ้าก่อนได้ ไป ไปลูกหลาน ไป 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 งามแท้ อุ้ย งามแท้ อ่ะ จ้า เร็วเร็วเร็ว เสียดายรองเท้าเลย เดี๋ยว อ่ะ เอากินนี่ <laughs> มาน้อยบิวแล้วนี่ มาน้อยบิวใหญ่แล้ว โอ้ เห็นน้องก็ โอ้ โอ้ ปัง ได้เหรอ ไปเห็ดอ่ะ ไปเลย ไปซื้อนม ซื้อนมอีกว่า ใช้บุญได้ ใช้บุญนะ อ้า ลูกเขยข่อยมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ลูกเขยได้นี่ ลูกเขยข่อยได้นี่ นี่ผู้บ่าวนั่งบิวนี่
เช้าเว้ย หาน้ำพอเยี่ยมกินอีกได้ก็ได้ เมื่อไรพอล้ำอยู่หรอ
เข้า เอายัง เอายังนี่ผู้บ่าว เอ้ย อย่าเอาผู้บ่าวนี่ โอ้ย ให้สาวกินแน่ครับ ชื่อใช่นี่ เอาไหม ทูจ้าอ้ายก่อน
เฮ็ดเอาให้ลูกหลาน
ทูจ้า
มึงก็ให้น้อยก็
<laughs> คืนเด้อสาวกะ เอ้ย
นี่มันก็ได้เอาอีกเด้อ
เผ็ดบ่ เผ็ดได้ เผ็ดบ่หำ เผ็ดบ่
แซ่บบ่
นี่ กินเลย กินเลย ทูจ้าอ้ายนี่ไหม ทูจ้าเลย นมมือมาพี่ ปืนไหม ถือให้ อวยมาพี่ อวยมาพี่เลย ทูจ้าก้มหัวเลย ทางนี้ เผ็ดบ่ เชื่อไหมปะ นี่เผ็ดเลย
บ่ให้กินหลายนะ ขนมนี่นะ เป็นขนมแกะ
แม่นเลย
บ่ได้อยากให้มันเอาดอก นี่ก็มันให้เอา
เอาพี่เด้อ เอาพี่เด้อ เอ้ย เอาไหม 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 พา จะไปซื้อใหม่ได้หัน โอ้ย คนบ่มีเงินไปซื้อเพิ่นบ่ได้ขายได้นั่น <laughs> มาเอาเงินกันลูกละ มาอีกแล้ว สิมาวันละนั่นแหละนี่
หกลบเป็นอะไรมาแต่หกเทื่อ
<laughs> หกเทื่อเลย
หกเทื่อแล้ว
แล้วชายังล่ะ
เอาแบบใหม่ตลอดเรา
ฮะ
มีตั้งไม่ได้ตั้ง
เอากินนี่ตัวคือเอาเมื่อแล้วนี่นะ เอาอะไร เอาอะไร
กล่องสุ่ม
ฮะ ตัวกินบ่เป็นอันนี้
แนวลิ้น
แนวลิ้นบ่
แนวลิ้นในกล่องสุ่ม
อ้าย เบิ่งแน่ ผู้สาวก็สิเอาขนม
ได้น่ะ หาพวกเทื่อแล้วล่ะว่ะ คนขายอะ
ขนมละ
เออ ว่านุ่นนั่นนางเอกว่าแสนโดย มาหมู่บ่
มาหมู่เนาะ
โดย
มาซอยเวียกเพิ่นนำเลย
ว่าเอาน้องกันบ่
เป็นน้องไผ่เนาะ
เจ้าเป็นน้องไผ่แล้ว โอ้ โดยเนาะ แม่ผู้สาวก็เลือกมากช่ำนา จะเอาอะไรก็เอา
เรื่องมากคือกัน
เอานั่นบ่
เอาอะไรลูก
เลือกถ่าแล้วแม่ เมื่อเอาเงินก่อนเด้อ ผ่านไปเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เด้รถนำมือแม่นี่น่ะ นี่รถนี่ คันเท่าไหร่น่ะ
อันนี้ว่า
เอาตกลงเอาหยังอ่ะ ปืน ว่าจะเป็นผู้หญิงนี่ลูกหละ น้ำมือเจ้าก็แม่น โอ้ ยอรับซีดหนึ่งอันนี้ <laughs> แจกเลยเนาะ ไปไปลูกหละไป เจ้าน้ำใช้น้ำมือเจ้าน่ะ เอานี่บ่ ตกลงเอาไหนนี่ ได้
ปืนบาท
เดี๋ยวเด้อแม่ เมือเอาเงินก่อนเด้อ เจ้าน้ำนี่บ่นี่ เด้อ อันละพันบ่
เลือกมากคือกันได้นี่ก็ได้ เพื่อสิได้เด้
มันเหม็นคิ้วล่ะ
ให้เล่นนะ มันน่ากินนะฮะ
อันนั้นเป้าเหม็นครับ
กำลัง
ไปเอาตัวนั้นไป ไปเอาตัวนั้นไป อ่ะ ขนมก็ไอ้ผ้าป่ะ ไป เอาเงินกันไป มาเอาเงินได้บัดนี่ ยังลูกนะ เงินบ่นี่ เฮ้ย กินข้าวบ่ ยุ่นบ่ลูกบ่ อู้น สูงแท้นี่ โอ้ย อุ๊ย ตัว ตกเสียหัวเลย ไปไปไป เข้าไปเอาถงแม่แล้วเด้อ เอ้า ยุ่นบ่ ไปเฮ็ดยุ่นน่ะ หึ ป้า วุ้น โอ้ สูงแท้ ไปย่างไป เอา 2,000 เด้อ เอา 2,000 กีบเด้อ เด้อ บ่เอานำยังน่ะ บ่เอาลูก บ่เอา นม เฮ้อ ปืน ปัง อ๋อ ไผฉานี่ย้อนนอนคลออยู่นี่ ของไผน่ะ ของไผลูก แม่บังแน่ ป้าตะ ซื้อกล่องอยู่เป่าเลย แม่บังแน่ เป่ายังปิ๊กๆ นะ มือแท้นี่ หนึ่ง ป้า มันยังอันนี้ ฮาน โดยมันยังอันน่ะ ฮะ มีแต่แนวเล่นนะนี่ มันยังอันนี้ เพิ่นฮ้องหยัง ฮะ เบิ่งหาน้อง น้องบอกป้า ไปซื้อเจ้าก็ซื้อเนาะบิวเนาะ มันคือตัวยังเลย มาดู ไปซื้อให้นางบิว อันติ้วเจ้า ติ้วเจ้าขาดเลยฮะ เหาะยองอะ เฮ็ดเหาะยองเนาะ พิว โอ้ย สาวแก้มแตกเอ้ย สาวหัวยองเอ้ย ปิ้ว เฮ็ดพ่อเนาะ ดึง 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 ไปขี่รถ ไปขี่รถพ่อเนาะฮะ เอาขี่นอกปะ เอามาดู เอารถลงนอกบ่ อ้าว อันนี้ขึ้นมา สไลเดอร์บาดนี้ โอ้ หัวเจ้าสิโปะลงพื้นให้ได้ดุ บ่ไปซื้อแล้วบ่ นมยาบ่ โอเคเนาะ โอเคเนาะ ขี่ดูดพอเนาะ เออ ว่าใช่ดุ ถอดไม่เกิบ ถอดเกิบบ่ ขี่ถอดเกิบบ่ ถอดแล้วก่อน เปิ้รถกาพุ่น ขี่ตุนไปจักยารถกะเนาะ เปลี่ยนกันเด่น บางเทื่อก็ขี่มันสไลเดอร์แล้วกะ ยาจากสไลเดอร์ ขี่รถจากยาขี่รถก็มาขี่สไลเดอร์เนาะ บิวเนาะ ป้า ไปเสือถ้าเกิบกะดุ โอ้ ไปคันไหนพุ่นน่ะดุ ไปเลี้ยงไว้พุ่นบ่ เด้อเด้อ ไปละหมู่เด้อ โดย ไปหันได้ดุ มาลูกมา ขี่กะ ขี่สไลเดอร์กะ วางเด้อ จะเอาหัวลงบ่สิดุ อ้าว จะหัวลงได้บัดนี้ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อันนี้ ชื่อเฮือนใหม่บิวได้ดุ อ๋อ หัวเจ้าสิโปะหั่นแหละ เสือเพิ่นกินหมากมูนแล้วเปียกเบิดเนาะ เฮ็ดกลมอีก เฮ็ดทูจ้าได้ทูจ้านะลูก นมมือด้วยค่ะ ถอยเลย โอ้ย คือยาหน้าผากเจ้าเขียวดิ เฮ็ดเดินงับบ่ลูกบ่ เดินงับเนาะ ย่อขึ้นปีนเอา มันทับเด้อ ป้าเก่งแท้นี่ เฮ้ย ตุย เอาขึ้นบัดนี้ อ่ะ ขี่บัดนี้ เออ เดินงับสิได้ลูก มันจังบ่ตก ปวดหัวเนาะ เพื่อนพี่น้อง จักเป็นอะไร ปวดหัวแล้วเมื่อย หายใจบ่ติดบ่ต่อเนาะ แบบแน่นหน้าอก สาวใบเฟิร์นน่ะเนาะ ได้ก็แบบ หายใจก็แบบเมื่อยๆ ผืดๆ หั้นเนาะ แล้วก็ปวดแข้งปวดขาตามแขนตามมือเนาะ ปวดแบบมึนๆ แล้วก็ฮ้อน แล้วก็แบบย้อนยึกๆ เนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังหั้นนะ คิดว่ามันเป็นนำอากาศหนาวบ่ สาวใบเฟิร์นเป็นคนแบบโรคภูมิแพ้เนาะ แต่อากาศหนาวนี่หายใจเมื่อย หายใจบ่ติดเนาะ นอนกลางคืนนี่แน่นหน้าอก โอ้ย โอ้ย ใช่ลูก โอ้ย ใช่ มันแบบเวลาเมื่อยก็เมื่อย นำมือนำหยังนะ มันจะแบบมึนๆ ชาๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบออกฮ้อนแล้วก็แบบย้อนๆ นะเนาะ ย้อนยึกๆ แบบปวดๆ หั้นนะ เว้าบ่ถูกเนาะ สาวใบเฟิร์นก็ได้ รู้สึกแต่มันปวดแล้วออกฮ้อน เวลานอนนี่แข้งขานะ มันแบบ ตีงบ่ได้เลย แข้งมันคล้ายๆ ว่าตะคริวกินเนาะ แต่บ่แม่นตะคริวกิน เข้ามาในเฮือนเล่นผู้เดียวบัดนี้ เอ้า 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 หนึ่ง เฮ็ดลูกว่ะ นั่งเถอะลูก แม่ไปซื้อขนมมากินนะ ซื้อขนมมากินบ่ลูกบ่ สาวจิก สาวสามจิกเนาะ สาวผมจิกป้าดุงได้เนี่ยบ่ลูกบ่ แม่นบ่วิว ใช่รถไผเฮ็ดชนน่ะ ไผเฮ็ดรถเจ้าชนน่ะ ไผเฮ็ดชนน่ะ บิว แม่นแม่โอนบ่ บ่แม่น วางดูมันยังน่ะ มันแบบใด ปลาหมักปุ้ง โอ้โห ต่อลูกตี ไผซื้อให้นะลูก ไผซื้อให้บิวนะ หนึ่ง อ่ะ นับหนึ่ง สอง สามลูก อุ้ย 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 นับหนึ่ง สอง สาม โอ้ เฮ้ย อันนี้ดู อันนี้ นั่งด้วย ให้นั่งด้วย ย่านนั่งด้วย น้องบิวเพิ่นย่านแล้วอัดตาไว้ จ๊ะเอ๋ <laughs> เห็นสองคนกับลูกสาวเนาะ หัวหยงหัวยองอยู่ ข้อยก็เลยยังบ่ได้หวีผมอยู่ ตื่นเช้ามาแล้วก็เอาหัวจุก เอ้ย บ่แม่น เอากิ๊บจุกขึ้นไปแล้วเนาะ บิวประตูอะไร จุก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 
บาปุ้ง
เออ ปุ้งเปล่าแล้ว แม่ตู้ไป พอตู้สิเนาะ เอาก่อน ได้จ้ะ ไปได้ไหม ไปดู เป่าดู อ๋อ <laughs> ທຸຈ້າກ່ອນ ໃຫ້ແມ່ຊິມາໄວ້ ທຸ ໃຫ້ນົມມືເດີ ທຸ ສາທຸແລ້ວຫະ ຢ່າຖອກລົງໄດ້ ມັນຫົກນະ ເອົາໄປໃຫ້ໝູ່ເອົາລະຫະ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ ໝູ່ເອົາເມືອລະຫະ. ເອີ ດິນໃນເຮືອນໄດ້ລູກ ແກງໄປ ຕົ້ມໄຂ່ໄວ້ໃສ່ໄຂ່ ໜ່ວຍໄຂ່ເຈົ້ານະ ຢູ່ໃສໜ່ວຍໄຂ່ເຈົ້າໄດ້ລູກ ຫື ຫົກແລ້ວ ຫົກເຮືອນເນາະ ມີເລັກນ້ອຍ ຫົກຊຸດໆເລີຍ. ອັນນັ້ນໄຂ່ລາວນະ ໜ່ວຍໄຂ່ໃນລູກ ເຮັດຫຍັງລູກ? ອາໝໍ ອັນນີ້ນະ ກະທະບໍ່ລູກບໍ່? ເອົາຂຶ້ນແມ່ເຕົາ ກະທະ ຖັງແກັສໄດ້ລູກ ຖັງແກັສ ໃຊ້ຖັງແກັສ ໃຊ້ເຕົາແກັສຕົວນັ້ນ ໂດຍ ງ່າຍຂຶ້ນບັດນີ້ ຕັ້ງໄວ້ໝໍ້ກະທະ ໃຊ້ບ່ວງນະ ເດ້ບ່ວງນະ ມືເຈົ້າຫັ້ນ ໃກ້ມືເຈົ້າຫັ້ນເດ້. ໃຊ້ຕຸກນ້ຳ ເອົາມາຕຸກນ້ຳນະ ເອົານ້ຳໃສ່ແລ້ວກໍຕົ້ມບັດນີ້. <laughs> ເດັກນ້ອຍດິນຂອງດິນເນາະ. ປ້າ ເພິ່ນມະເຂືອກັບມະເຂືອແຝດອັນນີ້. ເອົາມາລູກ ເກັບມາເຈາະ ນັ່ງລົງບັດນີ້. ໂດຍເນາະ ກໍໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄປກ່ອນເນາະ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມທັງຄລິບສາວໃບເຟີນ ແລະ ນ້ອງບິວດີ້ເນາະ. ໂດຍ ທີ່ສຳຄັນບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາສາວໃບເຟີນເດີ. ໂດຍ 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 ກົດເອົາລູກ ກົດເອົາ ເອີ ກົດດູ ກົດດູ ເຮັດໄດ້ກົດນ້ຳນະ ເຮັດກິນດູ ເຮັດກິນດູ ເຮັດກິນນ້ຳດູ. ໄປແລ້ວ ມາເຖາະ ມາ ມາ ທຸຈ້າກ່ອນລູກ ມາກິນນ້ຳນີ້ນີ້. ໂດຍ ແມ່ກົດໃຫ້ເດີ. ເອົາທຸຈ້າກ່ອນບາດນີ້ ທຸຈ້າປ້າລຸງກ່ອນລູກ. ຊີ້ບໍ່ ຊີ້ບໍ່ ກົດນ້ຳຊີ້ບໍ່? ເອົາທຸຈ້າກ່ອນຄ່ະ ທຸຈ້ານົມມືກ່ອນ. ບາຍບາຍກ່ອນຄ່ະ.